อยากมี work life balance ไปทำอย่างอื่นทำงานให้สำเร็จก่อน
อ่าอ่าอันนี้ดีฮะ
แล้วเราก็จะมีเวลาเลือกได้ว่าทำอย่างอื่นได้ work life balance ใช้ได้เฉพาะกับคนที่มี choice เออเจอเพราะว่าเพราะว่าคนที่ไม่มี choice มันจะไป work life อะไรเดี๋ยวเขาก็ไล่ออกหรอกคนอื่นก็ทำงาน <laughs> แล้วเราต้องไปสู้คนอื่น
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Econ Connect ให้เศรษฐศาสตร์เชื่อมโลกเชื่อมเราไปกับคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ใน อี พี นี้เรามาคุยกับคนต้นแบบของคนรุ่นใหม่ ถ้าผมพูดได้ถูกก็คือคนต้นแบบของคนคนหนึ่งที่เข้าใจชีวิตเป็นอย่างดี รวมถึงมีแนวคิดเรื่องการทำงานที่ตกตะกอนน่าฟังทีเดียวนะครับ ผ่านประสบการณ์ธุรกิจการตลาดมาหลากหลายอุตสาหกรรมด้วยกัน และเป็นคนที่สร้างประโยคที่บอกว่าเป็นมืออาชีพต้องมีจุดจบ ต้องหาทางลงให้ตัวเอง วันนี้เราคุยกับคุณโจ้ธนา เธียรอัจฉริยะ คุณโจ้ครับวันนี้นี่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เรามาคุยกัน ถ้ามีคนมาถามคุณโจ้วันนี้ว่าคุณโจ้ธนา เธียรอัจฉริยะตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรตอบอะไร
ถ้าจะตอบแบบไม่ได้กวนไม่ได้กวนเลยนะแต่จริงๆคือรับจ้างทั่วไปแล้วแล้วแต่เขาจะจ้างแล้วแล้วแต่เราจะพอใจนะครับคือหลักๆก็จะมันหลากหลายมากนะก็เป็นบอร์ดเป็นที่ปรึกษาทำหลักสูตรแต่ไม่มีไม่ได้สังกัดใครเป็นเรื่องเป็นราวแบบไม่ได้มีเจ้านายแล้วก็ไม่ได้มีลูกน้องเคยใช้ชีวิตแบบคนใกล้เกษียณแหละก็คือแบบชิลๆแล้วก็แล้วก็ลื่นรมไปครับ
เออเออเออ อืม ถ้าตอบแบบนี้ก็อาจจะถามต่อเราว่ามันเร็วไปไหม
โอ้ยห้าสิบจะห้าสิบสี่แล้วนะฮะดังนั้นมันก็มันก็คนเขาเกษียณกันเดี๋ยวนี้เขาเราก็
อ่าอ่า
early retire กันห้าสิบ ห้าสิบห้าแล้วใช่ไหมเราก็อยู่ในช่วงที่ที่พยายามทำตัวอีกแบบหนึ่งแล้วไงเพราะเราเราเลือกได้แต่บอกเราเลือกได้พอเราเลือกได้เนี่ยเราก็เลยอยากเลือกอะไรที่มันพอดีกับเราเราก็ทำอะไรมาเยอะเรารู้อะไรที่พอดีกับเราพอดีกับเราคือทำงานประมาณครึ่งวันอะไรกำลังดีไม่ทำเลยก็ไม่ดีทำเยอะไปก็เครียดนะฮะเออแล้วก็เราก็ไม่ชอบตื่นมามีคนตามไม่ชอบตื่นมาต้องตามใครดังนั้นเราก็ออกแบบชีวิตแล้วก็ลูกตอนนี้ไปเรียนหนังสืออยู่เมืองนอกก็เออมันต้องทำงานที่มันแวบได้เช่นเดือนสองเดือนคิดถึงลูกก็ไปทีนึงอะไรเงี้ยเออแล้วก็แล้วก็ทำงานที่ตัวเองชอบแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์ก็ทำหลักสูตรเป็นที่ปรึกษาให้คนช่วยคนอันนี้เรามีความสุขเราก็ออกแบบชีวิตได้เราก็ออกแบบแบบนี้อะไรเงี้ยไอ้ตอนที่ออกแบบไม่ได้แน่นอนมันก็ต้องทำงาน หนักๆทำงานเช้ากับค่ำอะไรไปเพื่อเพื่อเพื่อให้ดิ้นรนให้ชีวิตรอดแล้วก็มีปัจจัยสี่แล้วก็เริ่มมีทางเลือกอะไรตอนนี้เราพอเลือกได้เราก็ทำแบบสิ่งที่เราอยากทำ
อ่า ฟังดูเหมือนว่าเกษียณไม่เกษียณเนี่ยมันอยู่ที่ความพร้อมของใจ
อ่าพร้อมของสตางค์ด้วยนะแล้วก็เอาจริงๆ
<laughs> บางคน หกสิบเจ็ดสิบ
คือ
ก็ยังไม่ยอมลงจากตำแหน่ง
อ่าอ่าก็คือความสุขคืออะไรมากกว่าคือบางคนหลายๆคนที่ที่
ครับ
อาจจะเคยถามมหาเศรษฐีที่มีเงินหมื่นล้านว่าทำไมเขาไม่ retire ใช่ไหมเราไม่เข้าใจเขาเพราะเราคิดว่าเรามีเงินเยอะแล้วเราก็จะพอแต่เขาไม่ได้ต้องการเอาเงินเพื่อมาใช้เงินนะวอร์เรนบัฟเฟ่คุณธนินใช่ไหมแม้กระทั่งคุณอดิศักดิ์เจมาร์เพิ่งคุยกับแก
ครับ
แกก็ใช้เงินแบบสมถะนะไม่ได้ใช้เงินอะไรฟุ่มเฟือยก็กินเหมือนเรากินนี่แหละแต่ถามว่าทำไมต้องทำงานนี่คือความสุขไง passion คือบางคนมี passion เพื่อจะแบบอ่านหนังสือเอาก็ไปเอาใช้เวลาอ่านหนังสือ คนเหล่านี้คือทำงานต้องการเห็นความสำเร็จใช่ไหมเขาเลยสนุกกับการตื่นมาทุกเช้า แล้วก็แล้วก็ได้ไล่ทำงานแล้วเห็นของมันสำเร็จ ซึ่งซึ่งซึ่งพี่ว่ามันมันก็ทำให้เขามีอิกิไกของเขาอะเออทำให้ชีวิตตื่นเช้ามาแล้วตื่นเต้นอะคืออะไรอะไรเงี้ย
ดังนั้นเวลามีคนรุ่นใหม่ดูคลิปสัมภาษณ์ต่างๆ เรื่องราวชีวิตของคุณโจ้ธนาโหยเท่อยากเป็นแบบคุณโจ้อ่ะคุณโจ้จะบอกว่าขั้นตอนแรกอาจจะเป็นแบบพี่มีตังค์ก่อนนะ
ใช่ต้องมีมีสตางค์ก็ส่วนหนึ่งด้วยแต่ในการที่มีสตางค์ต้องถอยก่อนนะต้องมีต้องมีสิ่งที่ที่ทำให้เราเป็นผู้เลือกไม่ใช่ผู้ถูกเลือก ดังนั้นมันมีอะไรบ้างอ่ะไอ้ไอ้สตางค์นี่มันมันมันเป็นแค่ทำให้เราพอใจ
ครับ
สิ่งที่ทำให้เราเป็นผู้เลือกได้ก็มีอะไร เราต้องมี skill ใช่ไหมเราต้องมี reputation ที่ดี skill ก็คือเป็น skill ที่ตลาดต้องการ มี networking ที่ดี เมืองไทยยังไงก็ต้องการ network ใช่ไหมแล้วเราก็สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเป็นผู้เลือกได้เพราะมันจะมีอะไรเข้ามาหาเรา
อืม
โลกนี้เป็นโลกของของพี่เรียกว่า average is over ก็คือคนปานกลางอ่ะ มันไม่ค่อยรอด
อืมอืมอืม
เพราะสมัยก่อนนะรอด เพราะมันอยู่ในบริษัทที่มันจ้างงานแบบ lifetime มันก็ต่อกันไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันต้องเป็นคนที่ที่โดดเด่นอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจากสิ่งไหนก็ตามต้องโดดเด่นอะไรบางอย่าง ดังนั้นเนี่ยในช่วง ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยมันต้องสะสมสิ่งเหล่านี้ เงินก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งนะต้องประคองไปด้วย แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุด พี่เล้งศิริวัฒน์อ่ะเคยเคยพูดหัวข้อหนึ่งว่าสังเกตไหมว่าทำไมคนจบอะอย่างเราเศรษฐศาสตร์จบมาเท่ากันเงินเดือน
ครับ
เริ่มงานเหมือนกันเกรดสามเท่ากันอายุอย่างสามเท่ากัน เริ่มเงินเดือนสักสองหมื่นเหมือนกัน
อืม
สิบปีคิดว่าจะเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน เพราะอะไรอ่ะในเมื่อ skill เราเท่ากันเงินก็เริ่มเหมือนเท่ากัน หัวใจสำคัญคืออะไรที่ สิบ ปีไม่เหมือน ก็คือคนนึงมันผ่านประสบการณ์แบบหนึ่งอีกคนนึงผ่านประสบการณ์อีกแบบหนึ่งประสบการณ์ สิบ ปีมี สอง แบบ แบบหนึ่งคือประสบการณ์ หนึ่ง ปี สิบ ครั้ง อันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะ เพราะมันทำซ้ำปีหน้าก็ทำซ้ำทำซ้ำสิบปีนี่ได้ประสบการณ์ปีเดียว เราเก่งในการ ทำเอกสารเปิด แอล ซี แบบนี้ใช่ไหมปีหนึ่งก็รู้เรื่องแล้ว แต่ปีที่ สอง ก็ทำเหมือนเดิมปีสิบปีกลายเป็นประสบการณ์ปีเดียวกับอีกคนหนึ่งประสบการณ์ สิบ ปีไปอยู่consult ทำเคสมาแล้วร้อยเคส
ครับ
ใช่ไหมแต่ในการที่เราจะมีคนสอนมีมีผู้ใหญ่เอ็นดู เราได้ทำงานที่ดีที่ได้ประสบการณ์เยอะเนี่ยบางทีมันช่วงแรกๆอ่ะเงินอาจจะน้อยหน่อย ใช่ไหม
อืม
แล้วเราต้องทำตัวอีกอันหนึ่งที่ถามว่าทำไมคนถึงจะมีคนจะอุปถัมภ์ค้ำชูเราซึ่งจำเป็นมากพี่คิดว่าสำคัญมากอุปถัมภ์ค้ำชูในการเอ็นดูให้เราได้ทำโปรเจกต์ดีๆ สอนงานเราเนี่ยมันต้องย้อนกลับมาแล้วว่าเราเป็นคนนิสัยยังไงด้วย คือคนที่นิสัยไม่ดีอ่ะใครอยากจะช่วย ใช่ไหมมันก็เลยถอยกลับมาที่ว่าถ้าเราอยากจะต้องเริ่มต้น สิบ ปีให้ชนะคนอื่นเนี่ยมันต้องเริ่มจากต้องต้องมันก็คือกลับมาที่ตัวเองอ่ะ
ฮะ ฮะ ทีนี้แหละเวลาเราพูดถึงเรื่องชีวิตเรื่องการทำงานเรื่องวันเวลาที่ผ่านไป บางคนก็พูดถึงเรื่องสมดุลชีวิตกับการทำงาน work life balance บางคนพูดเรื่องการสอดประสานการทำงานกับการใช้ชีวิต work life integration มันควรไปอยู่ตรงไหนและจุดตรงกลางมันคืออะไร
Work life balance ใช้ได้เฉพาะกับคนที่มี choice เออเจอเพราะว่าเพราะว่าคนที่ไม่มี choice มันจะไป work life อะไรเดี๋ยวเขาก็ไล่ออกหรอกคนอื่นก็ทำงานแล้วเราต้องไปสู้คนอื่นด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า
มันไม่ได้เรา work life balance แล้วไอ้คนข้างๆมันทำงานถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งหรือเราไปสู้กับ ถ้าสมมติเราทำสตาร์ทอัพแล้วเราจะ work life balance แต่สตาร์ทอัพจีนน่ะเขาทำงาน nine nine six อ่ะใช่ไหมทำงานเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มหกวันอ่ะจะไปสู้เขายังไง
อืมอืมอืม อืม
ดังนั้นมันมีสองข้างว่าว่าว่าเราเราต้องสู้กับใครด้วยเออแล้วอันที่สองพี่ว่า work life balance เนี่ยจริงๆเพิ่งมีข่าวล่าสุดว่าเจฟเบโซเกลียดคำนี้มากนะเออเพราะเขาบอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกันเออจริงๆมันจะมีคนที่คนที่ พี่ว่าเจ๋งบางคนได้มาโดยธรรมชาติ บางคนต้องเสาะแสวงหามาก็คือว่า เขาสามารถชอบในสิ่งที่ทำได้ คือจริงๆ
อืม
passion คืออะไร passion เนี่ยมีคนแปลว่าทำในสิ่งที่ชอบ ซึ่งพี่ว่ามันมีอยู่ไม่กี่คนอะที่ได้ทำในสิ่งที่ชอบเท่านั้นใช่ไหมเช่นเราเราชอบเล่นดนตรีเราได้เป็นนักดนตรีอะแต่หลายคนมากมันไม่ได้เป็นนักดนตรีต้องมาเป็นนักบัญชีอะแต่พี่ว่าพี่ตีความว่า
อืม อืม ครับ
passion เนี่ยจริงๆ ถ้าคนส่วนใหญ่ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าฉันทะมากกว่า คือในภาษา อิทธิบาทสี่
อืม
ฉันทะคือชอบในสิ่งที่ทำ
ครับ
ไม่ใช่ทำในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่ชอบนี่คือ freedom เราเลือกได้
อืมอืม
ชอบในสิ่งที่ทำคือ happy happiness คือถ้าเราชอบในสิ่งที่ทำไม่ได้ เช่นถ้าเป็นนักบัญชีทำไงถึงจะสนุกกับงานได้ ซึ่งพี่ว่าเนี่ยพอถ้าเราตั้งคำถามเนี่ยเราจะไม่ค่อยคิดถึง
อืม
work life balance เราพยายามจะชอบในสิ่งที่ทำมากกว่า แล้วแล้วหลังจากชอบในสิ่งที่ทำแล้วเนี่ย พี่ว่า work life balance เกิดขึ้นได้ถ้าเราทำงานสำเร็จ
อืม
ถ้าทำงานสำเร็จเนี่ยทำอะไรก็ได้นะจะมีเวลาหัวหน้าเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่เหมือนสมัยก่อนเขาไม่ได้วัดเราเป็นชั่วโมงแล้วอะตั้งแต่โควิดเนี่ย
อืม ฮะฮะ อ่า
ดังนั้นทำงานสำเร็จเขาไม่ยุ่งกับเราเอออยากอยากมี work life balance ไปทำอย่างอื่นทำงานให้สำเร็จก่อน
อ่าอ่าอันนี้ดีฮะ
แล้วเราก็จะมีเวลาเลือกได้ว่าทำอย่างอื่นได้ เออ
ก่อนที่เราจะไปบ่นหัวหน้าหรือบ่นการทำงานบน
อืม
Facebook หรือบ่นกับเพื่อนว่าอยาก
อืม
work life balance work
อืม
งานทำดียังทำเสร็จยัง
ใช่ทำสำเร็จ ดังนั้นพี่เลยอยากกลับมาที่ว่าอย่างแรกเราต้องยึดว่าเราทำสำเร็จให้ได้ก่อนทำสำเร็จบ่อยๆ มันก็จะเป็น reputation แล้วเราจะเริ่มเลือกได้ แต่ทีนี้ถ้าถามว่า
อืม
work life balance ใน แต่ละยุคก็ไม่เหมือนกันนะ อายุน้อยมันอาจจะอีกแบบหนึ่งอายุฮอร์โมนพลังอะไรยังเยอะอยู่ อย่างอายุอย่างพี่เนี่ย เราก็ไม่สามารถทำงานหนักได้เหมือนเด็กๆละ แต่เนื่องจากเราไปสะสมช่วง สามสิบสี่สิบ ปีมาทำให้เรามี choice ได้
ฮะ
ดังนั้นถ้าคุยกับน้องๆว่าถ้าอยากสามารถเออคิดถ้าเราไม่ได้ชอบทำงาน
อืม
เราไม่ได้มี passion นัก เราอยากมีเวลาแบบไปเที่ยวได้ เราอยากแบบเห็นคนที่แบบใช้ชีวิตฮิฮะได้ มันต้องลงทุนทุกอย่างมันไม่มีฟรีอ่ะดังนั้นอายุ
ฮะ
สามสิบ อายุ สี่สิบเนี่ยมันก็ต้องลงทุนอย่างที่พี่พูดอ่ะก็คือมีเงินเก็บตามสมควร มีประสบการณ์ที่ที่ดีมี
ฮะ
reputation ที่ดีแล้วเราเริ่มเลือกได้
ฮะ
เออมากกว่า ดังนั้นเนี่ยคนที่ คิด work life balance ตั้งแต่อายุน้อยๆเลยเนี่ยมันจะเสร็จไอ้คนที่มันไม่คิดไง
อ่า
มันเสร็จคนที่มันทำสำเร็จบ่อยๆ
ฮะ
กว่าเราอะไรเงี้ยแล้วโลกนี้มันโหดร้าย
ในฐานะ ในฐานะที่คุณโจ้ผ่านเลขสี่ผ่านมาเลขห้าเนี่ยมันมีจริงๆใช่ไหมความรู้สึกว่าไฟหรือความเป็นคนหนุ่มที่มันมอดไป
อืม โอ้
มันมีจริงใช่ไหมฮะ
แน่นอน คือแน่นอนมันเป็นฮอร์โมนด้วยนะ
อ่า
มันเป็น biology ด้วย มันไม่ใช่เป็นเรื่องของแค่ไฟ
อืม
คือคือคืออย่างแรก biology ก่อน ก็คือว่าคือ bio คือฮอร์โมนต่างๆ ที่เรามีสมัยก่อนนะเอาไม่เทียบง่ายๆ ต่อให้ตอนนี้อายุ สามสิบ ลองเทียบอายุ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบดิ ปาร์ตี้กลางคืนไม่นอนได้ตื่นมาสดชื่นสามสิบทำไม่ได้แล้วสี่สิบไม่ต้องพูดเลยสามทุ่มง่วงแล้วห้าสิบนี่ยิ่งกว่าหนักกว่าไปอีกไปปาร์ตี้ดึกหน่อยต้องพักอีกสองคืนนี่คือฮอร์โมน
ไม่ได้ อืม
พลังเราจะน้อยลงตามธรรมชาติดังนั้นช่วงแรกๆมันมันมีฮอร์โมนที่เหนื่อยน้อยต้องใช้ให้คุ้มใช่อันที่สองคือพี่ว่าก็คือว่า โอกาสที่เขาเรียกอะไร อาอายุน้อยเริ่มงานใหม่ๆเนี่ย คนให้โอกาสทำผิดมากกว่าอายุอย่างพี่ เพราะว่าเราเป็นเหมือนเพิ่งมาไอเด็กจบใหม่อะทำผิดเขาก็รู้มึงจบใหม่เดี๋ยวจะสอนเออรู้ว่ามันต้องผิดคือเขา
อ่าอ่าอ่า อ่า
assume ว่าอยู่ต้องผิดผิดได้ ทำผิดได้เราต้องรีบทำผิดเยอะๆเพื่อสะสมเพราะอย่างรุ่นพี่เนี่ยผิดทีก็ซวยอ่ะ
เป็นข่าวหน้าหนึ่งนะ
เอออายุขนาดนี้ทำผิดแป๊กไม่ได้หรอกยากขึ้นแต่รุ่นใหม่ๆเขาเขาได้โอกาสอันอันอันนี้อันที่สองนะครับดังนั้นคนรุ่นใหม่มีทั้งฮอร์โมนมีทั้งโอกาสให้ทำผิดมีทั้งภาระที่น้อยตัวคนเดียวเนี่ยมันเป็นช่วงที่ช่วงที่ต้องใส่เต็มอะสำหรับพี่
อ่า อืม อย่าเพิ่ง work life balance เลย
คือมันต้องมีบ้างนะอันนึงที่ช่วยมากเลยที่ที่ไม่ว่าจะอยู่ในอายุไหนก็ตามเนี่ยก็คือการออกกำลังกาย
อืมอืม
คือคือจะเรียกว่า work life balance ไหมก็ก็ช่วงหนึ่งนะก็คือไม่ว่าทำงานหนักยังไงนะก็ต้องพักผ่อนเพียงพอแล้วก็ต้องออกกำลัง
ครับ
เออออกกำลังนี้มันทำให้เราเรา endurance มันขึ้นอารมณ์ดีคือพี่พี่ผ่านเหตุการณ์ที่ไม่เคยออกกำลังแล้วเข้าโรงพยาบาลไปแล้วหลังจากนั้นก็ออกกำลังมาตั้งแต่อายุสามสิบเจ็ดก็รู้แล้วมันมันช่วยมันช่วยทำให้
อืม
capacity หลายๆอย่างมันดีขึ้นทำให้เราอดทนกับงานหนักได้ดีขึ้นอารมณ์กับเพื่อนร่วมงานก็ดีขึ้นดังนั้นไม่ว่าอายุเท่าไหร่ต้องออกกำลังแหละเออจะเรียกว่า
ครับ
work life balance อยู่ในนั้นไม่ใช่คือต้องทำงานสำเร็จใช่ไหมต้องออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอแน่นอนแล้วก็ทำไงแค่
ครับ
integrate งานกับสำหรับพี่นะทำให้เราต้องชอบในสิ่งที่ทำให้ได้แล้วเราจะไม่ค่อยมีคำถามเรื่องพวกนี้คนที่มีคำถามพวกนี้ส่วนใหญ่คือเราเกลียดสิ่งที่เราทำอยู่วันนี้
อืม
ใช่ไหมแล้วเราไม่มีทางเลือกเราก็อยากจะแบบหนีได้หนีอะอู้ได้อู้อะ
พูดถึงคุณโจ้ธนาก็ต้องนึกถึงหลักสูตร เอ บี ซี ขึ้นมาเป็นคนทำหลักสูตร เอ บี ซี ขึ้นมาซึ่งกำลังจะเลิกทำหลักสูตร เอบีซี
ใช่ใช่
ในหลักสูตรที่สิบสี่
ครับ
คนก็รู้ไปทั่วละคนคงถามเหมือนอย่างที่ผมถามไม่ทำต่อจริงเหรอ
ก็พอดีพี่ทำกับพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ครับพี่ตุ้มก็อายุย่างหกสิบอันนี้ก็จะเป็นวัยที่เรารู้แล้วว่า เฮ้ย เราถามว่าควรจะเลิกตอนไหนดีที่สุดเราเคยคุยมาตั้งแต่ตอนรุ่นห้ารุ่นหกแล้วนะก็คือคือคือเราก็คุยกันพี่ก็จะมีไอเดียว่าเราอยากเลิกแบบเขาทรายไม่รู้น้องๆรู้จักเขาทรายกาแล็กซี่ไหมนะเป็นนักมวย
อืม อ่า
ไทยที่ปัจจุบันคนก็ยังให้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศอยู่เพราะว่าอันนึงเขาเก่งจริงอันที่สองเนี่ยจังหวะที่เขาเลิกคือเขาได้แชมป์ชนะมาสิบเก้าครั้งไม่เคยแพ้เลย แล้วเลิกวันที่แบบคนบอกชกต่อได้อีก
อืม
ห้าหกแมตช์เลยนะ แต่เขาเลิกตอนที่พีคไม่ได้แพ้คือเมื่อไหร่ที่แพ้คนจะไม่จำเราก็เลยอยากเลิกตอนที่เราแบบอยู่พีคสูงสุดของหลักสูตรคือคนยังต่อคิวเรียนอยู่เยอะแล้วปิดสวิตช์มันตรงนี้เลย
อืม อืมอืม
เราอยากเป็น legend
อืม
ก็คิดกันแบบศิลปินนะฮะคือถ้าคิดแบบตังเนี่ยทำอีกสิบรุ่นก็ได้แต่พี่ตุ้มก็ศิลปินเป็นนักเขียนนะพี่ก็แนวแบบนี้ก็คือก็กะกะเอาก็คิดว่าเออประมาณนี้แล้วถ้าพี่ตุ้มไม่ทำเราก็มันเป็นหลักสูตรของสองคนอ่ะเออแล้วเราก็เลิกอ่ะเออก็เลิกก็เลิกเดี๋ยวเราก็เนี่ยก็ไปลุ้นตื่นเต้นว่าจะทำอะไรใหม่ดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยเราก็เลยรุ่นรุ่นสิบสี่ก็
อ่า
ปลายปีนี้ก็จบละ
เป็นภาพจำสุดท้าย
ใช่ใช่
finish strong อ่าอย่างนี้ก็ตรงกับสิ่งที่คุณคุณโจ้เคยพูดถึงตลอดคือเรื่องหาทางลงให้ตัวเองมันคือแบบนี้ป่ะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ ก็ก็ทุกครั้งไม่ว่าทำอะไรอ่ะต้องคิดถึงจุดจบนะคือเรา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 เนี่ยคือไม่ว่าจะร่วมงานกับมี partner ต้องคิดว่าทะเลาะแล้วทำไงจะแยกกันยังไงเออต้องคิดถึงจุดจบเพราะเวลาเวลาตอนร่วมงานกับ partner ตอนรักกันดีๆเราก็จะแบบทุกอย่างโอเคหมดนะแต่พอทะเลาะเนี่ยทุกคนก็จะมีปัญหาฟ้องร้องมีอะไรกันใช่ไหม
งั้นไม่ได้ทะเลาะกับคุณคุณตุ้มนะ
ไม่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 รักกันคือเราเราเราคิดถึงจุดจบเสมอเราอยากจบแบบนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยเคยเขียนบทความหนึ่งชื่อมืออาชีพต้องคิดถึงจุดจบเพราะว่าเราเคยเราเคยอยู่ในปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นโลกที่การทำงานอยู่บริษัทเนี่ยอยู่ไปจนเกษียณอายุ
ครับ
ทุกคนเข้าโตโยต้าเข้าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเข้าปูนซีเมนต์เนี่ยมองไปเกษียณเลยใช่ไหมเราไม่ค่อยเปลี่ยนงานแล้วเราก็ถ่ายทอดความรู้มาไปเรื่อยแต่หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดมันทำลายความเชื่อนั้นเพราะว่าบริษัทเจ๊งเยอะแบงค์ที่คิดว่ามั่นคงก็ก็เลิก
ครับ
ใช่ซึ่งซึ่งมันก็พี่อยู่ในช่วงนั้นพอดีก็ทำให้รู้ว่าเอ้ยแม่งไม่มีจริงว่ะคือไอ้เกษียณ forever ไม่มีอีกแล้วอย่าเรียกว่าไม่มีจริงเลยหลังจากไม่มีอีกแล้วแล้วก็เราก็เคยอยู่ ดี แท็ก แล้วก็เคยคิดว่าตัวเองเจ๋งมากๆแล้วก็ลาออกไปด้วย แล้วตอนที่ลาออกไปมันเจ็บปวดเพราะคิดว่าตัวเองเจ๋ง แต่จริงๆชีวิตมันไม่ใช่ก็คือคนเขาก็หาคนอื่นมาทำแทนคนที่เราดีด้วยก็ดีกับเราคนที่ไม่ดีด้วยก็ก็ก็เหยียบเราต่อดังนั้นเนี่ยพอเราได้กลับมา ดี แท็ก ครั้งที่สองเนี่ยเราก็เลยรู้ว่าเออมันมีจุดจบว่ะมันไม่ใช่แบบอยู่เก่งอยู่ ดี แท็ก อยู่ได้ forever พอเราคิดว่าจะมีจุดถึงมีมีอะไรที่มีจุดจบเนี่ยเราจะทำตัวอีกแบบหนึ่งนะถ้าเราคิดว่าเราอยู่ที่นี่ forever นะเราจะสร้างอาณาจักรเราจะเล่นการเมืองเราจะทำอะไรที่แบบคือแบบ hard drive อะไรนี่แบบโอ้โหดูคนดูแบบความลับเยอะแยะเต็มไปหมดเราจะทำอะไรที่ทำตัวไม่น่ารักแต่ถ้าเมื่อไหร่เราคิดถึงจุดจบเราจะทำอะไรบ้างหนึ่งเราจะรู้ว่าเฮ้ยเราอาจจะต้องหางานใหม่ในอนาคตดังนั้นเราต้องฝึกทักษะเราจะมี ability to learn ขึ้นมาเลยถ้าเราอยู่ที่เดิมเนี่ยเราเรารู้ว่าอยู่ที่นี่ forever เราก็ไม่ค่อยอยากเรียนรู้อะไรใหม่
ชุดความคิดมันต่างเลยนะ
ใช่
ฮะฮะ
เราอยากมี ability to learn เพราะเราต้องพัฒนาตัวเองเผื่อเผื่อเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ใช่ไหมจุดจบนี่มันอาจจะมาจากเราลาออกเราโดนให้ออกเราถูกเกษียณอายุก่อนกำหนดหรือ
ครับ อืม
เราอาจจะแต่งงานกับคนสวีเดนแล้วมาอยู่ไปอยู่ที่อื่นก็ได้เราไม่รู้ว่าเราจะเราเราเราจะจบตอนไหน
ครับ
อันที่สองคือเราเราก็จะทำตัวนิสัยดีกับคนเราไม่รู้ว่าพอเราออกไปแล้วเราต้องพึ่งเขาไหมหรือแม้กระทั่งตอนที่ เราออกไปหางานใหม่เขาต้องกลับมาเช็คที่นี่แน่นอนว่าเฮ้ยไอ้นี่มันนิสัยเป็นยังไงใช่ไหมอันที่สามสำหรับคนอายุเยอะหน่อยอย่างพี่เนี่ย คนที่ออกจากงานอายุขนาด สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ย คนเขาฮันไปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่อง leadership ทั้งสิ้นใช่ไหมก็คือเขาไปเพื่อเพื่อไปคุมทีมใหม่ใช่ไหมเพราะเรารุ่นใหญ่แล้วเราจะไปทำเหมือนเด็กเราสู้เขาไม่ได้หรอกความละเอียดเทคโนโลยีก็ไม่รู้แต่เรามีภาวะผู้นำดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องอยากพยายามต้อง develop ภาวะผู้นำภาวะผู้นำที่ดีคืออะไรทำงานสำเร็จลูกน้องรักใช่ไหมตั้งทีมที่แข็งแรงได้
ฟังที่คุณโจ้พูดมาเนี่ยมันทำให้นึกถึงสิ่งที่เราเคยเรียนในตำราเรียนที่สอดคล้องกับเรื่องจิตวิทยาที่ว่า คนเราเมื่อมีระดับรายได้ถึงจุดจุดหนึ่งพอสูงขึ้นไปเนี่ยมันก็ไม่ได้จะต้องการการบริโภคหรือว่าวิ่งไปหาแหล่งเงินที่มันเยอะมากกว่านั้นแล้วมันจะไปสู่จุดอื่นเหมือนกับสามเหลี่ยมของมัสโลที่ถัดขึ้นไปนะตอนนี้บนสามเหลี่ยมของมัสโลนี่ความต้องการหรือ needs คุณโจ้ไปอยู่ตรงไหนล่ะ
อ๋อ อันนี้ตอบยากนะ เพราะว่า ข้างบนมันคือใน self actualization เนี่ยก็คือรู้สึกรู้สึกดี คือตอนนี้รู้สึกรู้สึก happy กับชีวิต จริงๆ จริง ๆ เราเคยไต่สามเหลี่ยมมาน่าจะสุดตั้งแต่อายุ สี่สิบ กว่าแล้ว มันก็มันเราคือเรา happy แค่นั้นนะแต่เราแต่เราชอบพี่ชอบสิ่งที่เคยไปสัมภาษณ์พี่จิกประภาสชลศรานนท์เคยนั่งคุยพี่จิกพี่จิกก็ในวัยที่สัมภาษณ์ตอนนั้นหลายปีแล้วแกก็น่าจะอายุประมาณพี่มากกว่าพี่นิดหน่อยห้าสิบกว่าถามพี่จิกว่ามีความคาดหวังหรือว่ามีเป้าหมายอะไรในชีวิตอีกไหมพี่จิกเขาตอบคำหนึ่งซึ่งแบบ เฮ้ยเออว่ะนี่คือเราต้องทำตามแบบนี้เลยคือพี่จิกบอกว่าเป้าหมายในชีวิตพี่ตอนนี้คือการลดเป้าหมาย
ว้าว
เออ คือมันคือ demand supply ของเศรษฐศาสตร์ถูกไหมก็คือว่าถ้าเราคือคือความพอใจของเราคือคือมีทางหนึ่งคือเราตั้งเป้าหมายสูงแล้วเราไขว่คว้าไปเรื่อยๆอันนั้นคือทุนนิยมอันนี้พี่เตาบรรยงเศรษฐศาสตร์ของเราเคยพูดไว้
ฮะ ครับ
ฝั่งนี้ส่วนฝั่งพุทธศาสนาคืออะไรคือการลดเป้าหมายลงมาเราจะได้ถึงง่ายขึ้น ใช่ไหม happiness มันอยู่แถวๆการที่เราเราบรรลุเป้าหมายอะทุนนิยมมันคือไล่ไปเรื่อยๆไม่พอตำแหน่งอะไรเงี้ยของเราดึงลงมาแต่มันเรื่องเดียวกันกับศาสนาพุทธกับทุนนิยมนะเพียงแต่เราดึงเราเอาตัวนี้ขึ้นแล้วเราไล่หรือว่าเราเอาตัวตัวนี้ ต่ำลงมาซึ่งพออายุเยอะๆเราเห็นอะไรมาเยอะเราก็จะรู้สึกว่าเออเราดึงตัวนี้ต่ำมาง่ายกว่าว่ะง่ายกว่าเออบางทีเราก็กินห้องเนี่ยเออทำงานไปก็เหนื่อยเออหรือว่าแบบเราเราจะรวยไปก็คือสำหรับพี่นะเราก็แค่นี้ก็โอเคละ
อ่า
happy เราก็ดึงเออลดเป้าหมายลงมาเราไม่ต้องให้คนยอมรับแบบขนาดมีชื่อเสียงขนาดนั้นไปไปเหนื่อยว่ะ
อืม
คนเชิญไปรายการเยอะๆก็เหนื่อยเอาแค่นี้พอละอะไรเงี้ยเราก็ดึงดึงตัวเองลงมามันก็ happy ง่ายขึ้นอืม
จัดการความต้องการตัวเองง่ายกว่าไปจัดการโลกทั้งใบ
ใช่ใช่ใช่
อ่า สุดท้ายนี้คนฟังวิธีคิดคุณโจ้ธนามาโดยตลอดอยู่แล้วนะฮะรู้ว่าคุณโจ้เรียนรู้อะไรในช่วงที่ผ่านมาคำถามคือมองไปข้างหน้าคุณโจ้ยังอยากจะเรียนรู้อะไรอีกในเมื่อรู้เยอะขนาดนี้
ความรู้ที่ที่ สนุก ถ้าเราถ้าเราค้นพบนะมีสองความรู้คือรู้ว่าตัวเองรู้อะไรเนี่ย basic ใช่ไหมรู้ รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรเนี่ยอันนี้ดีเพราะเราจะได้ฝึกเราจะตื่นเต้นกับมัน อ่าไม่รู้ว่าตัวเองรู้อะไร ก็ดีเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าพอเรารู้แล้วเราก็จะรู้ใช่ไหม
อืม ครับ
ความน่ากลัวที่ ความรู้ที่น่ากลัวที่สุดและจริงๆมันตื่นเต้นที่สุดของเราคือไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไร
อืม
มีเยอะมากเลยนะไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรอย่างเราเนี่ยเพิ่งเปิดโลกกับ ซีรีส์วายอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่ามันมีโลกซีรีส์วายที่มันใหญ่ขนาดนี้โชคดีที่มีลูกสาวลูกสาวเขาดูคั่นกูแล้วเราก็เลยรู้ว่าเฮ้ยแม่งใหญ่ว่ะไอช่วงโควิดเนี่ยมีทุกประเทศเลยแล้วเพิ่ง
ครับ อ่า ครับ
เราหลักสูตร เอ บี ซี ก็ดีเราก็เชิญเพิ่งเชิญพี่พี่ถาสถาพรเจ้าพ่อซีรีส์วายมา ทั้งห้องนี้ตกใจเพราะมันเหมือนโลกคู่ขนานเราไม่เคยรู้ว่าโลกซีรีส์วายใหญ่ขนาดนี้ล่าสุดเนี่ยซีรีส์วายเข้าไปเราตื่นเต้นกับเคป๊อปนะล่าสุดซีรีส์วายเข้าไปเข้าไปกันสิบกว่าคนไปที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นไปที่โยโกฮาม่าสเตเดียมจุคนหมื่นคน คนญี่ปุ่นล้วนนะครับซื้อบัตรเข้ามาสองรอบรอบละหมื่นคนมาดูซีรีส์วายไทยอ่ะเราไม่เคยรู้แล้วมันใหญ่ขนาดนี้
ว้าว อืม
อันนี้เป็นความตื่นเต้นที่เราอยากรู้เออมันและโลกสมัยนี้มันสนุกมันมีสิ่งที่เราไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรเยอะไปหมดเลย
อืมแม้เป็นคุณโจ้ธนา เธียรอัจฉริยะก็ยังสนุกและกล้าที่จะบอกว่า
โอ้ย มันเยอะมากนะ
ตัวเองไม่รู้อะไร
เรารู้เท่ามดอ่ะคือถ้าเทียบกับโลกแล้วรู้ไม่รู้ลึกซึ้งอะไร
อ่า
แทบทั้งสิ้นเลยนะเวลาฟังเขาคุยวายก็สนุกเออ
อืม
เราเวลาเขาคือซึ่งเราก็ไม่ค่อยรู้เราไม่ได้อินแต่เราตื่นเต้นกับมันใช่ไหม
ฮะ
คือมีมีเรื่องราวเนี่ยล่าสุดเนี่ยไปนั่งฟังเรื่องคาร์บอนเครดิตก็คุยอะไรวะเนี่ยคือแบบอะไรเนี่ยเราไม่รู้เลยเหรอวะคือมันมีโลกเราจิ๋วมากอ่ะเราจิ๋วมากเออดังนั้นเนี่ยมันก็มันก็สนุกดีในการเปิดหูเปิดตาแล้วความสนุกอย่างหนึ่งคือพอเรารู้อันนี้แล้วเราก็รู้อันนี้แล้วเราคิดว่าไอ้สองคนเนี้ย
ครับ
มันน่าจะทำอะไรด้วยกันได้เราก็แนะนำไอ้นี่ไปเจอไอ้นี่แล้วมันก็ทำอะไรด้วยกันได้แล้วเขาก็มาขอบคุณซึ่งจะสรุปบทเรียนพี่ว่าคือ ในมุมของเราเนี่ยบางทีในความหมายที่กว้างขึ้นเนี่ย เรามักจะต้องคิดถึงผลตอบแทนเนี่ยเราบอกหลักเศรษฐศาสตร์คือการที่แบบเรามีทรัพยากรจำกัดเราต้องใช้เวลาเวลาเราจำกัดใช่ไหมวิธีการคิดอะไรทุกอย่างมันจำกัด แล้วเราก็เลยต้องไปหาแสวงหาสิ่งที่ผลตอบแทนเยอะ ถึงจะคุ้มกับสิ่งที่เราทุ่มเทให้แต่พี่อยากจะ ให้ลองให้ไอเดียถึงผลตอบแทนว่ามันไม่ใช่มีแค่เงินอย่างเดียว เออคือ currency ในชีวิตเนี่ยพี่คิดว่าสำคัญโดยเฉพาะน้องๆเลยนะพี่คิดว่ามีสามอย่างเงินเนี่ยแน่นอนก็เป็นปัจจัยหนึ่งแหละอาจจะบางช่วงอาจจะสำคัญมากๆถ้าเราไม่มีเสื้อผ้าใส่ในในอันดับหนึ่งเลยแต่ถ้าพอมีปัจจัยสี่แล้วเนี่ยเงินก็เป็นประมาณหนึ่ง อันที่สองเนี่ย currency สำหรับพี่คือประสบการณ์ เออคือประสบการณ์นี่มันช่วยเราเยอะมากในระยะยาวใช่ไหมถ้าเรามีประสบการณ์เราก็รู้อะไรผิดอะไรถูกใช่ไหมแล้วก็เราก็ได้เรียนรู้ skill เราก็อยู่ตรงเนี้ยอันที่สามสำหรับพี่เนี่ยพี่เรียกว่าเป็นการสะสมคำขอบคุณ เออคำขอบคุณคืออะไรอ่ะก็คือว่าอันนี้เวลาเราพูดถึง networking อ่ะไม่ใช่เราไปเอาจากคนอื่นเราเป็น giver เราช่วยคนได้เล็กๆน้อยๆตนตัวเล็กก็ช่วยเล็กๆก็ได้เป็นเหมือนราชสีห์กับหนูตัวอย่างตัวใหญ่เราเราผ่านอะไรมาเยอะอย่างพี่ก็จะช่วยคนได้มากขึ้นกันนัดคนนี้เจอคนนี้ไม่ได้เสียอะไรอ่ะไม่ได้เสียเงินด้วยถ้าเราสะสมเงินได้สะสมประสบการณ์ได้เงินแน่นอนไว้เลี้ยงดูชีวิตประสบการณ์คือทำให้เราแข็งแรงทำให้เราตัวตนเราเด่นขึ้นเราฉลาดขึ้นเราทำอะไรได้มากขึ้น
อืม
คำขอบคุณมันทำให้เรามีเพื่อนฝูงทำให้เราเป็นอยู่ในดง giver เพราะเราเป็น giver ก่อน สามอันเนี้ยเมื่อไหร่ที่ที่เราต้องใช้ resource ที่เรามีจำกัดเช่นเวลาอ่าบางช่วงก็ไปหาเงินบางช่วงก็ไปหาประสบการณ์บางช่วงก็ไปหาคำขอบคุณแล้วช่วงแรกอาจจะเงินมากหน่อยแต่ช่วงนี้พี่สะสมคำขอบคุณเออแล้วมันก็มีความสุขไงมันมีคนที่แบบเอ้ยเดี๋ยวเจอคนนี้ช่วยคนนี้แล้วก็แล้วหลายๆครั้งเนี่ยนะต่อให้อีเวนต์พี่ที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบอยากได้อะไรมากเราก็ต้องต้องไปมีคนกลับมาช่วยอยู่ดีเออปลูกต้นไม้พี่เรียกว่าปลูกต้นไม้ดังนั้นมันเป็น currency ที่ที่ควรจะคิดเวลาเรามี resource จำกัดต้องใช้อะไรบ้างเรื่องสามอย่างครับ
อืม Econ Connect ให้เศรษฐศาสตร์เชื่อมโลกเชื่อมเราไปกับคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย